จะดีแค่ไหนถ้าได้เรียนวิทยาลัยอาชีวศึกษาดีๆใกล้บ้านประหยัดค่าใช้จ่ายมีทุนการศึกษามีเงินระหว่างเรียนมีรายได้ระหว่างฝึกงานเรียนแบบเข้มข้นฝึกฝนจนชำนาญเต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้คู่คุณธรรมจริยธรรมได้ทำงาน 1000%
อยากชวนเธอ มานะมาเรียนด้วยกัน
ด่วน วิทยาลัยอาชีวศึกษาจุลมณีสุรนารีตำบลโนนเมืองอำเภอขามสแกแสงสถาบันแห่งความดีวิถีพุทธเปิดรับผู้จบม.3 เรียนต่อปวช 9 สาขาวิชาประกอบไปด้วยสาขาวิชาการบัญชีสาขาวิชาธุรกิจค้าปลีกสาขาวิชาการตลาดสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจสาขาวิชาอาหารและโภชนาการสาขาวิชาช่างยนต์สาขาวิชางานตัวถังและสีรถยนต์สาขาวิชาไฟฟ้าสาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์เปิดรับผู้จบปวช ม.6 หรือเทียบเท่าเรียนต่อปวส 5 สาขาวิชาประกอบไปด้วยสาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรมสาขาวิชาเครื่องมือกลสาขาวิชาการบัญชีสาขาวิชาการดูแลผู้สูงวัยสาขาวิชาดิจิทัลวิทยาลัยอาชีวศึกษาจุลมณีสุรนารีอำเภอขามสแกแสงนำการศึกษาสู่ท้องถิ่นแล้ววันนี้เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสมัครเรียนด้วยตนเองหรือส่งเอกสารการสมัครทางไปรษณีย์สมัครผ่านทางออนไลน์ได้ที่ www.chulamani.ac.th หรือที่ Facebook ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่โทร 0649416546 0914709747 0827578945 0801711826 อาชีวะใกล้บ้านการศึกษาสู่ท้องถิ่นสร้างลูกหลานเพื่ออนาคตไทย
อาชีวะสร้างคนดีให้คนดีไปสร้างชาติให้คนในชาติได้อยู่ดีกินดี